เสียงเขียนปากกาสำหรับข้อสอบปลายภาคดังทั่วห้อง นักเรียนก้มหน้าขยับปากกาไม่หยุด มีเพียงเด็กชายคนหนึ่งที่นั่งนิ่ง ไม่เขียนแม้แต่ตัวเดียว ครูเดินเข้ามาใกล้ เอียงคอถามเบาๆ ทำไมไม่ทำล่ะลูก ทำไม่เป็นหรอ เด็กชายส่ายหน้า ครับ ผมทำไม่เป็นจริงๆ ครูมองเพื่อนๆที่กำลังขยับกระดาษ แลกเปลี่ยนสายตากันเป็นระยะ แล้วทำไมไม่ลอกเพื่อนล่ะ ครูเห็นเพื่อนหลายคนก็แอบทำกัน เด็กชายเงยหน้ามองครูตรงๆ ดวงตาใสซื่อแต่หนักแน่น พ่อบอกว่า ได้ศูนย์ด้วยความซื่อสัตย์ เขาหยุดหายใจหนึ่งครั้ง ดีกว่าได้ร้อยด้วยการโกงครับ ครูนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนยิ้มออกมาอย่างภูมิใจ ลูกเก่งมาก งั้นตอบคำถามสุดท้ายของครูหน่อย ครูเขียนคำถามลงบนกระดาษว่างแผ่นนั้น ถ้าเห็นเพื่อนโกง เธอจะทำอย่างไร เด็กตอบทันที ผมจะปล่อยให้เขาเลือกทางของเขาเอง แต่ผมจะไม่ทำตามครับ ครูยิ้มกว้างกว่าเดิม แล้วเขียน หนึ่งร้อย ตัวโตๆลงบนกระดาษ นี่แหละคือข้อสอบจริง และเธอสอบผ่านแล้ว ข้อสอบคณิตศาสตร์ วัดความรู้ แต่ข้อสอบชีวิต วัดความเป็นคน หลายสิบปีผ่านไป เด็กชายคนนั้นโตขึ้นเป็นผู้พิพากษา ในห้องทำงานของเขา มีกระดาษคำตอบว่างเปล่าแผ่นเดิมแขวนอยู่ ใต้กระดาษมีข้อความว่า บางครั้ง การไม่ตอบ คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะความซื่อสัตย์ไม่มีคะแนน แต่มีค่ามากกว่าคะแนนเต็มเสมอ